และลุ้นอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดงานนะคะอย่าไปไหน นะคะอย่าไปไหนเราจะมีการลุ้นรางวัลตลอดเลย นะคะตอนนี้บนเวทีนะคะน้องๆเด็กๆนะคะมาในชุดทหารเตรียมปืนนะคะกำลังเตรียมความพร้อมที่จะทำการแสดงนะคะ บนเวทีนะคะก็จะเป็นน้องๆนะคะจาก ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโคกแซะนะคะ วันนี้นะคะเห็นชุด หลายคนนะคะน่าจะเดากันได้ถูกว่าน้องจะมาในเพลงอะไร นะคะวันนี้ค่ะน้องๆนะคะจะมาในเพลง แผ่นดินไทยนะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาลนะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะโคกแซะ จำนวนประมาณตัวเล็กๆเนี่ยนับยากเหมือนกันนะคะผู้ปกครองนะคะประมาณยี่สิบคนนะคะการแสดงบนเวที นะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองนะคะท่านใดต้องการเก็บ นะคะเก็บวิดีโอการแสดงของลูกหลานนะคะ หน้าเวทีนะคะถ้ายังไงก็ค่ะ ให้ท่านย่อตัวถึงนั่งลงสักหน่อยหนึ่งไม่อย่างนั้นคนที่รอชมหน้าเวทีจะมองไม่เห็นน้องบนเวทีเลยนะคะก็เป็นอย่างที่นี่ค่ะ นะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ น้องเตรียมเด็กเล็กของเรานะคะค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะคุณแซงของเรานั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องๆอย่าลงน้องจากเวทีนะคะนะคะแล้วก็เจอคุณครูด้วยเขาบนเวทีด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกันแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่าน สะสมพงษ์เพชรโชตินะคะจากเทศบาลตำบลบ้านหาดได้ให้เกียรติของรางวัลให้กับ ผู้เรียนอนุบาลบนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยชุดที่สองเลยนะคะสำหรับการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เซตนะคะเตรียม น้องๆนะคะนักแสดงได้เลยนะคะ นี่น้องๆเรียนอนุบาลนะคะมาในชุดที่ทหารทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นความน่ารักของเด็กน้อยนะคะขึ้นเวทีโดยไม่วิ่งลงนี่ถือว่าสิ่งที่ยิ่งแล้วและเป็นสำหรับน้องๆตัวเล็กๆซึ่งอนาคตก็จะเป็นผู้ที่ที่จะมานั่งและก็เข้าร่วมกิจกรรมกับเราอย่างต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ส่วนของเยช่วยนะคะสำหรับ การวิ่งเดี่ยวให้รางวัลนะคะให้กับผู้ที่แพ้ยังที่ผ่านนะคะ บริษัทของเรา แล้วเดี๋ยวบนเวทีค่ะเราจะตามด้วยการแสดงชุดที่สองวันนี้บนเวทีจะมีการแสดงเยอะมากเลยนะคะ เพราะนั้นอย่ามีเราไปไหนจนกว่าการแสดงของเราจะจบสิ้นนะคะ ช่วงนี้ เราจะมีการลุ้นรางวัล ของงานนะคะ ว่าวันนี้นะคะก็ต้องการสนับสนุนค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะจากอย่างใจดีนะคะให้การสนับสนุนมาเยอะแยะนะคะอย่างเช่นนะคะ ที่อ่านรายชื่อรายนามผู้การให้การสนับสนุนของรางวัลที่ของไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะมีเยอะมากนะคะ อ่านจากรายชื่อของ การสนับสนุนในวันนี้นะคะแต่ว่า น้องๆจากโรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะโคเซและเรียนการแสดงของทุกๆศูนย์นะคะ ที่วิโรจน์มา หนึ่งนะคะมอบทุนการศึกษาจากเป็นศูนย์นะคะปีนี้ทุนการศึกษาจะเป็นทุนละห้าร้อยบาทนะคะ ทุนการลงทุนมันจะ นะคะ สมาชิกเทศบาลนะคะ เขตสองนะคะ สนับสนุนการศึกษาจำนวนสองคนนะคะโรงเรียนบ้านหารนะคะสนับสนุนการศึกษาสี่คน คุณพยาสุวรรณชาตรีนะคะสมาชิกนะคะสภาเทศบาลและโรงเรียน คุณ คุณพ่อเขตแบบแก้ว นายกรัฐมนตรีโรงเรียน กรมการศึกษาจำนวนสองคน ร้านจันทบุรีนะคะผู้การศึกษาจำนวนสองคนคุณสว่างศรีพิษจักรินนะคะผู้การศึกษาสี่คน คุณวิชัยชัยภูมินะคะห้องพักลงสี่คน คุณไพรินทร์สุวรรณชาตรีนะคะสมาชิกเทศบาลนะคะจำนวนสองคน วิชัยสุวรรณชาตรี รองนายกเทศบาลเทศบาลนะคะจำนวนสอง คุณโซลินีขวัญอาหารนะคะสมาชิกเทศบาลนะคะจำนวนสองคน สหกรณ์การเกษตรบางกลางนะคะมอบทุนการศึกษาจำนวนสองทุน สถาบันอาดัมนะคะ สมาชิกเทศบาลเขตหนึ่งนะคะมอบทุนการศึกษาจำนวนสอง การการดำเนินงาน ยังไม่ใช่การศึกษาจำนวนสอง เราจะมีการแสดงเวทีกันต่อนะคะใน การแสดงของน้องๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะในระดับชั้นอนุบาลนะคะ นี้กำลังเตรียมความพร้อม นะคะ วันนี้น้องๆจะมาในการเต้นประกอบเพลงนะคะน่ารักมากเลยเพลงที่มีชื่อว่ารักยอมยอมเอาไปบอกแม่โท นะคะ สงสัยน่ารักจริง รักยอมยอมบอกแม่นะ วันนี้น้องๆดูเวที นะคะกำลังเตรียมตัวนะคะ ข้างล่างเวทีพร้อมจะรับชมไหมคะ คุณน้องเลยว่าพร้อมแล้ว รอที่ใช่ นะวันนี้เด็กๆนะคะจะมีการแสดงหลายชุดมากเลยนะคะประมาณสิบหกชุดของการแสดงนะคะ บนเวทีพร้อมไหมคะ บนเวทีพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องอนุบาลค่ะ ข้างล่างยกได้ค่ะ นะคะช่องเจ็ดสีอ่ะยิ้มเพื่อคนกำลังขายสดนะคะ ยิ้มไปเลยลูกยิ้มเลย วันนี้ได้ได้ไหมจะความมันอยู่ใน เรา ยอมบนเวทีนะคะ แล้วตอนนี้หลายท่านกำลังทยอยเพื่อที่จะลุ้นของรางวัลอยู่ด้วยนะคะ ลุ้นไปแล้วอย่าเพิ่งทิ้งหางบัตรของเรานะคะ เดี๋ยวเรามีสิทธิ์ลุ้นบนเวทีกันอีกหนึ่งรอบนะคะ หางบัตรมาที่สถาน เก็บบัตรไว้เพื่อแลกของรางวัลและ การสนับสนุน บนเวทีนะคะน้องๆเราจะยังไม่ให้ลงนะเพลงไม่จบนะคะ มีภาพการแสดง มีพอบที่สามค่ะ แล้วที่ขึ้นเมื่อไหร่นี่ต้องเป็นโยกทันทีนะคะ นำไปที่ นะคะต้องขออนุญาตนะคะ
วาง
เรียน ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนางสาวมายุรีค่ะในการลงศึกษาเพื่อเกียรติโลกค่ะชื่อเกียรติกว่า และสำหรับบนเวทีเราจะต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับชุดการแสดงชุดต่อไปในโรงเรียนบ้านหานนะคะ นำนักเรียนนะคะมาเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ขออนุญาตที่จะอ่านรายนามนะคะของที่สนับสนุนกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นกลุ่มสูงอายุค่ะโดยคุณประธานกิจสุวรรณจันทรีมอบจำนวนสงการศึกษานะคะแล้วก็บริษัทฟาร์มเมอร์เดลี่จำกัดค่ะมอบกล่องดินสอหนึ่งแพ็คกระปุกหนึ่งโหล สมุดบันทึกหนึ่งแพ็ค กระปุกออมสินหนึ่งชุดตัวหลอกเรนโบว์นะคะหนึ่งชุดแล้วก็ถุงสองแพ็คนะคะมอบมาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชาตรีวัยรุ่นจากเทศบาลนะคะมอบจำนวนสองทุนการศึกษานะคะ กลุ่มออมทรัพย์อยู่ที่พระราชาเป็นการศึกษาสาม ขอบคุณนะคะสำหรับบนเวทีของเรานะคะแล้วนี่ โรงเรียน บ้านหานค่ะชุดการแสดงชุดที่สามค่ะการแสดงของน้องๆอนุบาลหนึ่งโรงเรียนบ้านหานนะคะ เชิญคุณครูเตรียมความพร้อมนักเรียนได้เลยนะคะ สนับสนุนกิจกรรมภายในที่กาย ที่ไปจำกัดนะคะผู้จักรยาน โรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้านนาของเรานะคะก็ทุนการศึกษาจำนวนสองปี อำเภอบางกล่างค่ะมอบผ้าขนหนูจำนวนสองพันนะคะ การสอนที่เรารุ่นะคะเรสีค่ะ นะคะจำนวนหนึ่งพันค่ะ ร้านที่ร้านที่ดีไซน์ไวนิลนะคะมอบจักรยานจำนวนหนึ่งพัน ร้านพิจารณา นะคะการศึกษาจำนวนสองคนค่ะ ร้อยตำรวจโทฉลองพรหมจันทร์นะคะมอบทุนการศึกษาจำนวนสี่คนด้วยกัน เป็น อาจารย์ ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะในการจัดกิจกรรมของทางเทศบาลตำบลบ้าน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีการประจำปีสอง งานที่มีเยอะแยะมากมายแต่งานที่จะทยอยผ่านที่ การสนับสนุนเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะจบกิจกรรมในวันนี้นะคะและสำหรับบนเวทีค่ะกำลังจะแสดงในชุดการแสดงที่สาม การแสดงของน้องนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ เชิญค่ะ วันนี้น้องๆจะมาเต้นกันร้องเพลงในเพลงที่มีชื่อไปโรงเรียนทุกวัน นะคะ ส่วนฝึกซ้อมได้ที่คุณอาวินัยหลงสว่างและครูเกษดาบินไกลนะคะ แล้วขอเสียง